สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ก็คลิปนี้ผมจะมาอัปเดตราคาHUAWEIนะครับ ประจำเดือนเมษายน 2562 นะครับว่ามีตัวไหนปรับราคาไหมมีตัวไหนมาใหม่บ้างเนาะก็แน่นอนครับผมเดือนนี้เป็นเดือนเปิดตัวของเขาเนาะ P30 Series ก็โบชัวก็จะขึ้นเป็นตัว P30 Pro ครับผมมาดูกันเลย ก็หน้าแรกนะครับก็จะเป็นHUAWEI P30 Series ก็จะบอกราคาไว้สำหรับตัว P30 Pro นะครับราคาอยู่ที่ 31,990 นะครับ P30 ธรรมดาอยู่ที่ 21,990 ครับผมแล้วก็น้องเล็ก P30 Lite จะอยู่ที่ 19,990 บาทครับผม ก็ถัดมาอีกนิด ด้านนี้ก็จะเป็น Mate Series ครับผม Mate 20 Series ก็ตัว Mate 20 Pro นะครับราคาขายอยู่ที่ 27,990 บาทนะครับก็ปรับราคาลงมาจาก เปิดตัวเนาะ 31,990 เหลือ 27,990 นะครับสำหรับ Mate 20 Pro แล้วก็ HUAWEI Mate 20X ตัวนี้ราคานิ่งมากครับผมไม่ขยับเลย ก็อยู่ที่ 28,990 ครับผม ก็ตัวนี้เนาะตัว Pro เปิดตัวมาแพงกว่าตัว X และตอนนี้ตัว X ยังขายได้อยู่ครับแบบยังราคาสูงกว่าตัว Pro ตั้ง 1,000 เนี่ย สงสัยคนชอบจอใหญ่เนาะชอบจอใหญ่ชอบปากกา แล้วก็ Mate 20 นะครับตัวนี้เหลือ 18,990 บาทก็โอเคราคาลดลงมาเยอะนะครับตัวนี้ก็น่าสนใจน่าดูเลย ในส่วนของแท็บเล็ตนะครับตัว MediaPad M5 Series นะครับผมก็ตัว M5 Pro 18,990 M5 เหลือ 13,990 นะครับตัวนี้ ในส่วนของ MediaPad T5 ตัวนี้ก็จะมี 2 ตัวนะครับ มีตัว 4G แล้วก็ตัว Wi-Fi Only 4G ก็ราคาอยู่ที่ 8,990 T5 Wi-Fi Only ก็อยู่ที่ 5,990 นะครับ แล้วก็ Huawei Y9 ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบขายดีแล้วก็คนให้ความสนใจเนาะ ราคาอยู่ที่ 6,990 บาทครับผม สำหรับ Y7 Pro ตัวนี้อยู่ที่ 4,990 แล้วก็เดือนเมษายนก็จะมีสีใหม่มานะครับเป็นสีแดง แล้วก็ ตัวซีรีส์เล็กๆนะครับก็จะเป็น Y5 Prime อยู่ที่ 3,690 Y5 Lite อยู่ที่ 3,290 ครับผม ด้านนี้ก็จะเป็นตัว Huawei MateBook X Pro นะครับก็จะมี 2 ตัวนะครับมีตัว ตัวอะไรเนี่ย Core i7 ตัวนี้ 58,990 แล้วก็ Core i5 ตัวนี้ 43,990 บาทครับผม แล้วก็มี HUAWEI Band 3 Pro แล้วก็ Band 3 นะครับ ตัวนี้ 2,990 แล้วก็ 1,990 บาทนะครับ ตัวนี้ Band 3e ก็ 990 ครับผม แล้วก็มี Accessory นะครับ Smart Gadget ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตัว HUAWEI Pocket Photo Printer ก็อยู่ที่ 3,690 ตัวนี้ HUAWEI FreeBuds Lite 2,990 มีลำโพงอ่ะ 3,400 มีเคส มีกล้อง 360 องศาก็ตามนี้เลยครับ เยอะแยะไปหมดเลย มาดูด้านหลังบ้างครับ ด้านหลังก็จะมีอ๋อนี่ไงครับ ตัวนาฬิกา หัวเว่ย Watch GT ราคาอยู่ที่ 5,990 Elegant Edition ก็อยู่ที่ 5,990 เหมือนกันครับ แล้วก็ตัวนี้ใหม่เขาบอก MateBook 13 นิ้ว 37,990 แล้วก็ตัว Nova ครับ Nova ตัวนี้ก็ยังแบบคนหาเรื่อยๆเนาะ Nova 3i ตัวนี้ 8,990 แล้วก็ Nova 4 ก็เริ่มเงียบๆแล้วผมว่า 16,990 บาทครับ ด้านหลังมีอะไรทีนี้อ๋อก็จะมีเป็นศูนย์บริการของเขานะครับ เราสามารถโทรเพื่อให้มารับเครื่องหน้าประตูบ้านได้เลยเนี่ยครับ ตามนี้เลย หรือไม่ศูนย์บริการต่างๆ ก็ในกรุงเทพก็จะมี MBK เชียร์รังสิต สีเฟื่องฟุ้ง สาขาซีคอนก็มีสาขาซีคอนบางแคก็มีครับผม ก็โอเค คลิปนี้ผมมาอัปเดตราคาหัวเว่ยประจำเดือนเมษายน ให้ฟังแล้วกันนะครับผม ก็โอเค คลิปนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ